I never made it.
โอ้เราก็ตามมานะครับนี่ก็บรรยากาศก็เป็นไปด้วยความเรียบร้อย ภูมิทัศน์ที่สวยงาม
เช็คดี
เราไม่ไปจุดธงชาติก่อน
ไป
ปะ
ว่าให้กิน
สู้นี่ เอาบรรยากาศก็ชิวๆวันนี้เราขึ้นเขาลงเขาขึ้นเขาแล้วก็ลงเขา
ตอนนี้ก็จะไป
อืม
ไม่เห็นสมุน
ฮะ
มก
เห็น
เดี๋ยวเห็นอยู่บ่
นี่ก็ส่วนหนึ่งมันจะ
สถูป คือโครงไม้อะนะ
เขตเราตรงตรงเนี้ย
ตรงธง
ธงชาติไทย
เป็นของเราสูงเป็นของเราใช่ไหม
ที่อยู่ตรงนี้
นี่ก็ถ่ายหน่อยสนใจมากเลย วันนี้เราก็ได้มา เยี่ยม
แต่ฝ่ายกัมพูชาเป็นพื้นที่ ก็เลยเป็นประเด็นหาจัดการพื้นที่ร่วมกัน เรา เขาบอกว่าอยู่บ้านเราทำไมต้องเป็นภาษาของเขาอ่ะใช่ไหมครับต้องขึ้น
นี่ครับคือเขาปรับปรุงเส้นทางขึ้นไปทาง
ตอนนี้นางก็เต็มที่มากใกล้เคียงเนาะใกล้เคียงระยะทางนี่ใกล้เคียงกันเลย
ไม่ได้บรรยายตอบข้อซักถามได้